คุณคงคล้ายอีกหลายหลายคน ที่กำลังแสวงหาบางสิ่ง ที่จะเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริงแต่คุณก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณผ่านวิธีต่างๆมามากมายแล้วมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่คุณต้องการ คุณลองหลับตาเบาๆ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 นึกถึงดวงตะวันที่สว่างอยู่กลางกายของคุณ นึกอย่างสบายนึกอย่างสบาย นึกอย่างสบาย นึกอย่างสบาย แล้วคุณจะพบว่าบางสิ่งที่แสวงหา อยู่ตรงนี้ตรงนี้เอง
ตอนที่เรามีสมาธิที่จะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ให้สำเร็จนะ สังเกตสิจ๊ะ เคย นึกถึง ตอนที่ เราจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วใจมัน มุ่งมั่นในการทำเรื่องนั้นนะ ใจมันมีแต่เรื่องนั้น ถึงเวลาว่างก็จะมาคิดเราทำแต่เรื่องนั้นอย่างเงี้ย ก็คล้ายๆกัน ในการปฏิบัติธรรมเราต้องมีใจที่จะจดจ่อ ใจที่จะจดจ่ออยู่ตลอดเวลา ให้คิดว่า เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ เป็นงานที่แท้จริงของเรา ไม่ได้มีความรู้สึกต้องบังคับตัวเองมันทำด้วยความรักที่อยากจะทำ ทำด้วยหน้าที่ทำด้วยจิตวิทยา จิตวิญญาณ โดยที่ ไม่ต้องให้ใครบังคับ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าทางโลกและทางธรรม ทำอะไรได้ดี ก็จะเป็นผู้ที่มีนิสัยคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะ เหมือนอย่างเอดิสันนะ พวกเรา เคยได้ยินประวัติของโทมัส อัลวา เอดิสัน ก็เป็นนักประดิษฐ์ที่สำคัญของโลก ประดิษฐ์อะไรต่างๆนี่เยอะแยะมากมายเลย นะจ๊ะ แม้กระทั่งหลอดไฟที่เรา ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ก็เป็นหนึ่งในประดิษฐกรรม ที่โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้เป็นคนที่คิดประดิษฐ์ ขึ้นมาเป็นคุณูปการ ต่อโลก ทำให้เราไม่ต้องมาใช้ตะเกียง น้ำมัน ป่านนี้ก็คงจะจุดเทียนกันแล้วนะ ใช่ไหม โทมัส อัลวา เอดิสันนี่เขามีความสุขมากในการที่จะประดิษฐ์ค้นคว้า อะไรต่างๆแล้วเขามักจะใช้ ชีวิตอยู่ในห้องทดลอง ของเขานี่อยู่ทั้งวันทั้งคืน ตลอด7 วัน ไม่ไปไหนเลยหมกอยู่แต่ในห้อง ภรรยาก็เห็นว่าโอ้ สามีของตนเองเอดิสัน สงสัยจะหมกมุ่นมากเกินไปแล้วพักผ่อนไม่รู้จะพัก นะก็เลยบอกนี่คุณ น่าจะหยุดพัก นะไปที่ไหนก็ได้นะ ไปเที่ยว ไปพักผ่อน นะตากอากาศไปที่ไหนก็ได้เดี๋ยวฉันจะพาไป ก็ ปรากฏว่าเอดิสันก็ไม่อยากจะขัดใจภรรยาในตอนแรกนะบอกอ่ะไปก็ไป เดี๋ยวเลือกที่ไหนฉันจะบอกอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นเอดิสันก็เข้าห้อง ทดลองของตัวเองต่อ ภรรยาก็บอกอ้าวไหนว่าจะไปตากอากาศจะไปพักผ่อน เอดิสันบอกว่านี่แหละการพักผ่อนของฉัน นี่แหละการพักผ่อน ก็คือว่า เขามีความรู้สึกว่าการที่เขาได้คิดได้ทดลองได้ทำ ประดิษฐ์สิ่งต่างๆมีความสุขน่ะ มันไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกว่าจะต้องฝืนต้องบังคับ มีความรู้สึกว่าทำด้วยใจที่มันรัก อยากที่จะทำ มันจะอิทธิบาทสี่นี่ครบถ้วนเลยนะตั้งแต่ฉันทะ มีความรักในการทำสิ่งนั้นๆ วิริยะมีความภาคเพียร ถ้าไม่เลิก ไม่เป็นถ้าไม่สำเร็จไม่มีเลิกไม่มีละความพยายาม จิตตะใจนี่จรดจดจ่ออยู่ในนั้นแหละ มีแต่เรื่องที่จะคิดประดิษฐ์ในสิ่งต่างๆ วิมังสาก็ตรอง ตองไปเรื่อยๆ กว่าที่เขาจะทำอะไรสำเร็จขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอย่างหลอดไฟเนี่ยเขาผิดพลาด ล้มเหลวในการทดลองเนี่ยเป็นพันครั้ง แต่เขาไม่ได้คิดว่าสิ่งนั้นเป็นความล้มเหลวเขาบอกว่าเขาค้นพบวิธีที่ไม่ใช่พันวิธีมากกว่า นี่นะ แต่ในสุดเขาก็จะได้วิธี สุดท้ายที่ ถูกต้องสำเร็จที่สามารถประดิษฐ์สิ่งนั้นเนี่ยได้ ดังนั้นเขาจะมีความคิดเชิงบวกนี่อยู่ตลอดเวลาเลยนะ มีความคิดเชิงบวกอยู่ตลอดเวลา ว่าเขาทำได้ แล้วก็มีความสุขในการ ทำสิ่งนั้นๆพวกเราเองก็เหมือนกันการปฏิบัติธรรม เวลาที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ขอให้พวกเราได้มีกำลังใจ และมีความรู้สึกนึกคิดคล้ายๆกับ คนที่เขามีแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆแต่ของเรานี่กำลัง ประดิษฐ์ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วก็คือยานพาหนะที่จะนำตัวของเราให้พ้น จากภัยในวัฏสงสารพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ไม่มีสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมใดที่จะ นำพา ตัวของเราให้พ้นจากกองทุกข์ไปได้นอกจาก ญาณหรือธรรมจักขุ ของพระธรรมกาย ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พวกเราให้มีความสุขมีความสุขไม่ใช่ในการที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกกระตือรือร้นไหม โอ้มีความรู้สึกว่านี่แหละคือการพักผ่อนที่แท้จริงใช่ไหม นี่คือการพักผ่อนที่แท้จริงของเรา มีความสุขไม่อิ่มไม่เบื่อ ใจเนี่ยมันแช่อิ่ม แล้วก็รักการปฏิบัติธรรมทุกลมหายใจ นั่นคือการปฏิบัติธรรม เป็นอย่างที่ครั้งหนึ่ง มี ลูกศิษย์ไปถามอาจารย์ ว่าจะทำอย่างไรทำให้มีความรู้ที่ เชี่ยวชาญแตกฉานใน สรรพวิชาต่างๆเนี่ยได้ อาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรมากก็พาลูกศิษย์ไปอาบน้ำ ที่ ริมน้ำนะ บอกว่าเดี๋ยวจะให้คำตอบ พอลงไปในน้ำอาจารย์ก็กดหัวลูกศิษย์เลย กดหัวลูกศิษย์ลงไปในน้ำอาจารย์ลูกศิษย์ก็ดิ้นพลาดเลยนะ พอหายใจไม่ออกเลยอยู่ในน้ำอาจารย์ก็กดต่ออีก นะแล้วก็ดึงหัวขึ้นมาสักหน่อย พอไม่ให้ตาย แล้วก็กดต่ออีกโอ้โห นี่ก็ดิ้นใหญ่เลยสักพัก แล้วก็ปล่อย ลูกศิษย์ก็โอ้โหเหนื่อยหอบแฮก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  นะแล้วก็พอหายเหนื่อย บอกอาจารย์ทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับ บอกนี่แหละ นะเป็นสิ่งที่ อาจารย์จะสอนเจ้า ถามเจ้าว่าตอนที่อยู่ในน้ำเนี่ย สิ่งที่เจ้านี่ต้องการในมากที่สุดเนี่ยคืออะไร ก็บอกว่าอากาศในการหายใจ บอกนั่นแหละ ในการที่เราจะเรียนสัพพะความรู้ต่างๆให้แตกฉาน เราต้องมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้ในสิ่งนั้นๆเหมือนกับตอนที่เราต้องการอากาศ ตอนที่เรา ถูกกดจมอยู่ในน้ำว่าถ้าหากว่า ขาดอากาศในการหายใจเราต้องตายแน่ๆถ้าหากเรามีความรู้สึกว่า เราอยากจะแตกฉานแทงตลอดในความรู้นั้นใจไม่ต้องมีความรู้สึกว่ามันอยากจะรู้กระหาย เหมือนว่าขาดความรู้นั้นไม่ได้อะ เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันเลยเหมือน ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าใจเราไม่อยู่ที่ศูนย์กลางกายเหมือนเราจะขาดใจตาย ถ้าหากว่าใจเราไม่อยู่ที่ศูนย์กลางกายเราเหมือนคนขาดอากาศต้องตายแน่ๆถ้าหากว่าทำอย่างนี้นะใจมันจะอยู่ตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืนทุกเวลาทุกนาทีทุกอนุวินาทีใจมันจะจดจ่อนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย เพราะว่าเอาออกจากศูนย์กลางกายเมื่อไหร่ใจเนี่ย ก็จะเหมือนกับคนที่ขาดอากาศ จะธรรมะเหมือนอากาศขาดไม่ได้อย่างนั้นเมื่อไหร่นะ นั่นแหละใกล้แล้วนิดเดียวละจอแล้ว บรรลุแน่เข้ากลางได้แน่ เข้าถึงธรรม ภายในนี้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นที่เรามีใจจดจ่ออย่างนี้นะ จะ ว่าธรรมะเหมือนอากาศขาดไม่ได้เนี่ยศูนย์กลางกายเหมือนอากาศขาดไม่ได้ องค์พระเหมือนอากาศขาดไม่ได้ใจของเราวนเวียนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความสุข ดังนั้นเขาบอกว่าจริงๆศักยภาพของมนุษย์เนี่ย มีไม่มีที่สิ้นสุดนะ อันดับแรกก็ขอให้มนุษย์นี้มุ่งมั่นก่อน นะครับมุ่งมั่นก่อนว่าเราทำได้ นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ที่สุดเราก็จะทำได้ สิ่งที่ใจที่ไหนที่ใจคนไปถึงได้บอกกายคนก็ไปถึงได้ที่ ใจของคนไปถึงได้กายคนก็ไปถึงได้ ดังนั้นก็ขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจ รับรองได้ทุกคนครับ ได้ทุกรูปและทุกองค์แน่นอนทำวิชายกทีม เข้าอาคาร60 ปี นะครับปรารถนาอย่างนั้นจริงๆเลยนะครับ ปรารถนาอยากให้พวกเรานี่ ยกทีมเข้าไป นะครับ ขอบอกก่อนว่าอย่าลืมว่านอกรอบและในรอบมีความสำคัญเท่ากันนะ นอกรอบและในรอบมีความสำคัญเท่ากัน ไม่ทราบว่าในระหว่างรอบพวกเราก็พยายามตรึกไปหรือเปล่าครับ ตรึกใช่ไหมถ้าตรึกใช้ได้ ต้องทำไปอย่างพวกนักกีฬา นะครับหรือนักดนตรีที่เขาเล่นเก่งๆบางพวกเนี่ย ก็บอกเขามีเทคนิค ทำไมเขาถึงเล่นดนตรีเก่ง ทำไมเขาถึงเล่นกีฬาเก่งเขาบอกเขามีเทคนิคซ้อมในใจครับ แม้ว่าในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้เล่นเนี่ย เขาพักอยู่เขายังคิดว่าจินตนาการเหมือนกำลังเล่นกำลังซ้อม ในจุดต่างๆในมุมต่างๆเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอย่างเช่นมีนักดนตรีคนหนึ่งเป็นนักเปียโน ที่เก่งมากเลยของเมืองจีนตั้งแต่ยุคก่อนที่จะปฏิวัติวัฒนธรรม ยุคปฏิวัติวัฒนธรรมก็คือยุคที่เหมานักดนตรีคนนี้ก็ถูกจับเข้าคุกนะ ถูกจับเข้าคุกเป็นเวลาเป็น10 ปี10 กว่าปี ตอนที่เขาอยู่ใน คุกนั่นเองเขาไม่ได้แตะหรือไม่ได้เล่นเปียโนเลย นะครับมันไม่มีที่ให้เล่นเลยนะครับ แต่เขาจะจินตนาการครับ จินตนาการในใจว่าเขาเนี่ยเล่นเปียโนทุกวันเลย นะครับโดยเขาจะจินตนาการ ถึงไอ้คีย์เปียโนเนี่ยไอ้บอร์ดเปียโนแล้วเขานึกว่าเขาเล่นเพลงอะไรต่างๆนะครับหนึ่งถึงภาพนิ้วที่เขากำลังดีดมีทุกวัน นะครับปรากฏว่า พอออกจากคุกมาเนี่ยเขาสามารถเล่นเปียโนได้ คล่องเหมือนเดิมแถมดีกว่าเดิม นะครับ แล้วสามารถ เล่นเพลงใหม่ๆแต่งเพลงใหม่ๆที่เขาจินตนาการไว้ในใจระหว่างที่อยู่ในคุกโดยไม่ได้เขียนโน้ตเลยนะ ได้อีกต่างหาก นะครับก็คิดดูคนไม่ได้เล่นเปียโนมาเป็น10 กว่าปีกลับไปออกไปยังเล่นคล่อง นะครับ นี่เขาบอกเป็นเทคนิคซ้อมในใจ นะครับเป็นเทคนิคซ้อมในใจ เหมือนนักบาสเกตบอล นะครับนักบาสเกตบอลเขา ก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ซ้อมอยู่ในตลอดเวลาว่าเขากำลังชู้ตมุมไหนเป็นยังไง จินตนาการอยู่ในใจตลอด จนมีนักวิทยาศาสตร์มาทดลอง การกีฬา นะครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ทดลองแยก นักบาสเกตบอลออกไปเป็น3กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือไม่ให้ซ้อมเลย นะครับ แล้วก็ไม่ได้ ให้เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการซ้อมในใจ ชุดที่2ก็ให้นะครับฝีมือที่ตกลงอย่างมาก ส่วนพวกที่สองที่ให้ซ้อมอยู่เป็นประจำก็ฝีมือก็ยังประคองรักษาไว้ได้เป็นอย่างดี แต่เป็นที่น่าทึ่งกลุ่มที่สามเนี่ยครับที่ไม่ให้ซ้อมแต่ให้จินตนาการที่ซ้อมในใจเนี่ย ปรากฏว่าพวกนี้เนี่ยปรากฏว่ากลับว่าเล่นได้ดี นะครับไม่แพ้กับกลุ่มที่สอง นะครับแถมบางอย่างเทคนิค นะครับลูกเล่นแพรวๆดีกว่าคนที่ซ้อมอยู่ทุกวันอีกต่างหาก นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งนะครับ เรื่องที่น่าทึ่ง นะครับ ก็ พออ่าน เรื่องนี้เจอก็นึกถึงพวกเราเนี่ยจริงๆเรื่องซ้อมในใจนี่สำคัญ แล้วก็เลยนึกถึงประวัติ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตาท่านเคยเล่าถึงตัวท่านเองนะ สมัยที่สร้างวัด ท่านบอกว่าสมัยที่ท่าน เริ่มสร้างวัดนะครับหลวงพ่อธรรมะบวช เราก็จะเริ่มตั้งมูลนิธิ นะครับมูลนิธิที่เราตั้งในช่วงแรกก็ใช้ชื่อว่ามูลนิธิธรรมประสิทธิ์ ตามชื่อบ้านธรรมประสิทธิ์ คนที่เป็นเลขามูลนิธิคนแรกก็คือหลวงพ่อทัตตา พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตาท่านบอกว่าตอนนั้นหลวงพ่อเองเนี่ยก็รับหน้าที่เป็นเลขา ของมูลนิธิ นะครับไอ้ตอนนั้นเนี่ย นะครับจากที่ไม่เคยพิมพ์ดีดเลยก็ต้องมาหัดพิมพ์ดีด บอกตอนนั้นเนี่ยหมู่คณะยังไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรแค่เงินซื้อเครื่องพิมพ์ดีดยังไม่ค่อยจะมีเลย นะครับ ทั้งยัง เงินที่จะไปเรียนพิมพ์ดีดก็ยังมีความรู้สึกว่าบางครั้งก็ยังเสียดาย นะครับอยากจะเก็บไว้สร้างวัด ท่านก็ใช้เทคนิคซ้อมพิมพ์ดีดตัวเองเนี่ย นะครับ ซ้อมพิมพ์ดีด คล้ายๆกับซ้อมในใจอย่างเงี้ยนะครับ เวลานั่งรถเมล์ไป นะครับท่านก็เอากระเป๋าที่จะมีกระเป๋า เหมือนกระเป๋าเอกสารอยู่ใบนึงเอามาตั้งไว้บน หน้าตัก นะครับปรากฏว่าท่านบอกท่านทำอย่างเงี้ย นะครับ จนในสุดว่ามันพิมพ์คล่อง จนคนก็สงสัยเอ๊ะไปหัดพิมพ์ดีดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เห็นได้ไปเรียนเลย พอท่านก็ใช้วิธีนี้แหละ นะครับซ้อมกับแป้นตรงกระเป๋านี่แหละเอากระเป๋ามาจินตนาการว่ามันเป็นแป้น นะครับเป็นแป้นพิมพ์ดีด นะครับพิมพ์ไปเรื่อยฟหกดเนี่ยนะครับเอกอาสวเนี่ย แต่ในสุดพิมพ์ คล่อง ขึ้นมาอ๋อ นะครับ คงเป็นเทคนิคซ้อมในใจ คล้ายๆกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ หลวงพี่คิดว่า ในระหว่างที่เราเองในรอบกับนอกรอบ ให้เราซ้อมกับซ้อมในใจอย่างเงี้ยซ้อมเข้ากลาง นะครับซ้อมทำวิชาโดยเข้ากลางไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะครับว่าตัวของเราเนี่ยเป็นทางผ่านเป็นท่อแก้ว ที่ให้องค์พระภายในผู้รู้ภายในท่าน ผ่านอยู่ตลอดเวลา ซ้อมไว้ในใจว่าตัวของเราเหมือนท่อทาน ให้กระแสธรรมภายในพระนิพพาน ท่านผ่านท่านสอดละเอียดอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ นะครับ ถึงเวลาเราทำวิชาเดี๋ยวพอหลวงพ่อท่าน คุมควบธรรมะต่อวิชาให้เดี๋ยวก็ปึ๊บไปเลยอย่างนั้นนะ คล่องคล่อง นะครับคล่อง นะครับ ที่เรียกว่าเกิดเป็นวสีขึ้นมา สำหรับตัวเรา นะครับ ในเรื่องของความคล่องนี่ก็สำคัญ นะครับเรื่องของความคล่องแคล่วเชี่ยวชาญสำคัญ นะครับเหมือน เรื่องของพระอุปคุตเนี่ย เรื่องนี้จะชอบมาก นะครับชอบเรื่องพระอุปคุต ตอนที่พระอรหันต์ นะครับท่านประชุมกัน มองเห็นว่า พญามารเนี่ย จะมาขัดขวาง นะครับในการฉลองเจดีย์ของพระเจ้าอโศกเนี่ย จะมีพระอรหันต์รูปไหนที่จะสามารถ มาต่อสู้ นะครับหรือปราบมารพญาวสวัสดีมารที่มาจะขัดขวางอะไรได้ ก็เห็นว่ามีพระอรหันต์คือพระอุปคุตนี่แหละ ที่ท่านอยู่ที่สะดือทะเล ก็มีฤทธิ์พอที่จะปราบ พญามารนี้ได้ที่จะมาขัดขวาง พระอรหันต์ท่านก็ประชุมกันแล้วก็ส่งตัวแทน นะครับก็เข้า กสิณเข้าไปเลยนะครับเข้าฌานสมาบัติ นะครับแล้วหายตัวแวบ ไปที่สะดือทะเลไปพบกับพระอุปคุต และอาราธนาพระอุปคุตบอกให้ พระอุปคุตเนี่ยได้มายังที่ประชุมสงฆ์อาราธนาให้มาช่วยปราบมาร พญาวสวัสดีมารที่จะมาขัดขวางการ ฉลองเจดีย์ นะทั้ง 84,000 ของพระเจ้าอโศกพระอุปคุตก็รับปาก บอกว่าเดี๋ยวจะไป ยังที่ประชุมสงฆ์ขอให้ท่านเนี่ย ไปก่อนเดี๋ยวจะตามไป พระอรหันต์ก็หายแวบ กลับไปยังที่ประชุมสงฆ์ ปรากฏว่าพอไปถึงเอ้า พระอุปคุตมารอก่อนแล้ว นะครับ พระอุปคุตมารอก่อนแล้ว โอ้ดีจังเลย นะครับ เรียกว่าบอกให้ไปก่อนแต่เรามาก่อน พระอรหันต์รูปอื่นออกไปก่อนเราบอกว่าเดี๋ยวจะตามไปปรากฏว่ามาถึงก่อนอย่างเงี้ย นะครับ นี่ยกตัวอย่างของความแคล่วคล่องเชี่ยวชาญ นะครับ การที่จะแคล่วคล่องเชี่ยวชาญอย่างนี้ได้ก็คือ จะต้องเป็นผู้ที่ ไว้ง่ายนะครับ มีบุญบารมีทางนี้สั่งสมมา การที่จะมีบุญบารมีสั่งสมมาอย่างนี้ได้ไม่มีอะไรแล้วครับคือท่านทำบ่อยๆท่านทำบ่อยจะเป็นพระศรีจะเป็นหนึ่งอันเดียวแคล่วคล่องเชี่ยวชาญชำนาญ กว่าองค์อื่นๆนะครับ เหมือนทางที่เราเดินบ่อยๆทางที่เราทำอย่างชำนิชำนาญแล้วเนี่ย นะครับ เดินบ่อยๆยากมันก็เตียนใช่ไหม ทำบ่อยๆก็มีความรู้สึกชำนาญจนมีความรู้สึกว่าเหมือนจะหลับตาทำได้เลยอย่างนั้น นะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับคนเราเนี่ยกว่าจะเชี่ยวชาญได้มันต้องทำซ้ำนะ ต้องทำซ้ำ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนตอนที่หล่อ รูปหล่อทองคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะครับตอนช่วงปี38นะขออภัย37นะครับ38สร้างเจดีย์37นี้ หล่อรูปหลวงปู่ ทองคำองค์แรก ตอนนั้นก็เชิญอาจารย์ศิลปากรมาแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิควิธีการหล่อ โลหะ นะครับ อาจารย์ทางศิลปากรที่มาเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการหล่อ ก็ เรียกว่า ในเรื่องของการทำแบบนี่มันต้องมีการดัดเหล็ก นะครับที่เป็นเหมือนกับโมในการหล่อ โลหะเนี่ย อาจารย์นี่ก็แบบว่าทำแบบแคล่วคล่องบ้างในเชี่ยว ก็ถามว่าอาจารย์ ทำไมคล่องอย่างนี้ บอกผมทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนมีความรู้สึกว่าเหล็กมันเชื่องนะครับ บอกว่าดัดเหล็กซะจนมีความรู้สึกเด็ดเหล็กมันเชื่องมือผมอะ <laughs> ทำยังไงนะเราเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกนอกจากการทำซ้ำครับ ทำซ้ำจนมันเชื่องอะ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก อย่าเบื่อซะก่อนแค่นั้นเอง นะครับอย่าเบื่อก่อนแค่นั้นเองทำซ้ำไปเถอะ เหมือนการเข้ากลางของเราเนี่ยครับ ที่เห็นดวงธรรมภายในองค์พระภายในผุดซ้อนทำซ้ำครับ ทำซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีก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 จะมีความรู้สึกว่า แหมมันเชื่องนะครับใจมันเชื่อง พอมันคลิกนิดเดียวก็ได้แล้วอย่างเงี้ย พอคลิกนิดเดียวมันเกิดแล้ว นะครับเหมือนหลับตาไปนึกน้อมถึงประสบการณ์ของเรา ที่เคยเข้าถึงมันก็เหมือนไปเอาภาพเก่ามาแปะเลย แล้วก็ไปต่อได้งั้นนะครับ ทำซึ่งมีความรู้สึกว่าที่ หลวงพี่นพมักจะเอาโอวาทของหลวงพ่อตอนนี้มาพูดเสมอใช่ไหมครับว่าเอาประสบการณ์ ล่าสุด เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกคราวไป นะครับ ก็เป็นโอวาทที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้นะ คือต้องทำเนี่ยครับซ้อม อยู่ตลอดเวลาซ้อมในใจ ทำซะจนซ้ำแล้วซ้ำอีกจนมันเชื่องนะครับใจมันเชื่อง นะครับประสบการณ์มันอยู่ใน control ของเราเนี่ย นะครับไม่มีอะไรเกินไปกว่าการที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก อย่างไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อ นะครับนี่คือเทคนิควิธีการที่ เยี่ยมที่สุด ไม่มีอะไรเกินดีเกินไปกว่าการทำซ้ำนะครับ ทำซ้ำไปเรื่อยๆให้มันรู้ไปไม่เห็น นะครับ ให้มันรู้ไปว่าไม่ได้ ตึกไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆให้มันรู้สิว่ามันจะไม่คุ้นนะครับกับดวงกับองค์พระ นะครับภายในเนี่ย ทำซ้ำไปเรื่อยครับ ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเดี๋ยวภาพในใจมันชัดเอง เดี๋ยวจิตของเรามันก็จะเริ่มเชื่องอยู่ในอำนาจของเรา นะครับ ดังนั้นก็ขอให้พวกเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆและทำไปเรื่อยๆอย่างมีความสุข นะครับ อย่างมีความสุขไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อ เดี๋ยวรับรอง ความปรารถนาของพวกเราเนี่ย สำเร็จอย่างแน่นอน นะครับความปรารถนาของเราเนี่ยสำเร็จอย่างแน่นอน
คนคงคล้ายอีกหลายหลายคน ที่กำลังแสวงหาบางสิ่ง ที่จะเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริงแต่คุณก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณผ่านวิธีต่างๆมามากมายแล้วมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่คุณต้องการ คุณลองหลับตาเบาๆคุณลองหลับตา เบาๆคุณลองหลับตาเบาๆคุณลองหลับตา เบาๆนึกถึงดวงตะวัน ที่สว่างอยู่กลางกายของคุณ นึก อย่างสบา ย นึกอย่างสบาย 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 แล้วคุณจะพบว่าบางสิ่งที่แสวงหา อยู่ตรงนี้ตรงนี้เอง